มาครับวันนี้ผมจะเล่าถึงเรื่องของด้อมพีรพันธ์ ให้ทุกๆคนฟังผมฟ้าครามนะครับ ย้อนกลับไปนะครับในกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยสมัยก่อนเราก็ทำแบบแยกๆกันทำนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราได้มาเป็นพี่ๆน้องๆกันมารวมกลุ่มรวมพลังกันมันน่าจะ more power นะครับ ก็เลยได้มาเจอกัน หลังจากนั้นอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็ได้มีโอกาสเจอกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับรวมไทยสร้างชาติเนาะ เราก็เรียกกันสั้นๆว่าท่านพี่ลุงพีอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับผมคนเดียวแล้วกันเนอะความรู้สึกที่ได้พูดคุยวันนั้นคือ รวมไทยสร้างชาติมี potential สูงมาก มีบุคลากรที่ดีมาก เจอวันแรกเนี่ย บุคลิกความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้นำของท่านพีรพันธ์เนี่ยสูงมาก เรียกได้ว่ามีทุกอย่างครบเลยครับสำหรับท่านพีรพันธ์ แต่ผมก็ไม่เปิดใจนะฮะคุณยังเปิดใจผมไม่ได้ครับ แม้กระทั่งตอนได้พูดคุยเนี่ย ก็รู้เลยนะครับว่าเป็นคนที่ทำงานจริงตั้งแต่วันแรกนะฮะที่มีโอกาสได้เจอนะครับ รู้ไหมครับว่าผมเนี่ยนั่งจด ใน iPad นะครับ แล้วก็ท่านพีรพันธ์พูดเรื่องพลังงาน ไม่ดูโพยเลยฮะ และสิ่งที่ผมจดเนี่ยคือมันลึกมากในวันนั้นเพราะเราเพิ่งเริ่มต้นที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานเนาะ ผมเลยคิดในใจว่าจริงๆคนนี้ เป็นคนทำงานจริงแหละ แต่ทีนี้มันก็เลย flashback ย้อนกลับไปในสิ่งที่เคยทำนะอย่างเช่นโฮปเวล แผนฟื้นฟูการบินไทยมันก็เลย flashback กลับมานะครับและสิ่งที่ได้เห็นคือหลังจากนั้นเราก็มีความคิดผุดขึ้นมาหนึ่งความคิดว่า เราจะต้องเพิ่มจำนวนอินฟลูเอนเซอร์ให้มากขึ้น เพื่อช่วย ท่านพีรพันธ์เพราะว่าอะไรทราบไหมครับ เพราะฟังดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็เหมือนลุงตู่อ่ะ คือทำงาน แต่ว่าไม่ได้มีการมานั่งตัวเองทำคอนเทนต์ มานั่ง PR ตัวเองหรือมานั่งถ่ายตัวเอง ไม่มี แล้วก็บอกในที่ประชุมแล้วด้วยนะครับบอกว่าท่านพอจะทำได้ไหมพอจะแบบว่าเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมเงี้ย คือท่านก็ยืนยันว่า มันไม่ใช่ว่าอะไรนะคือ มันไม่ใช่เขาอ่ะเขามาทำงาน เขาไม่ได้มาเพื่อที่จะมาทำอะไรพวกนี้แล้วมัน เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนะครับแต่ว่าเขาขอทำงานได้ไหม ขอทำงานได้ไหม แล้วท่านก็เล่าให้ฟังเรื่องราวนะครับแล้วก็เรื่องพลังงานโดยละเอียด พวกเราก็คิดในใจละ ไม่ได้ละไม่ได้การละ ต้องทำอะไรบางอย่างแล้วนะฮะ เราก็เลยคิดกันกะจะประชุมวันนั้นเลยด้วยนะ ท่านพีรพันธ์บอก ผมขออนุญาตได้ไหมอ่ะคือเวลาที่เราจะมานั่งคุยกันเรื่องเราจะทำPR ยังไงให้กับท่านพีรพันธ์แล้วท่านนั่งอยู่ด้วยเนี่ยเขาบอกเขา เดี๋ยว ผม เขาก็อึกอักอึกอักนะผมก็เลยเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม เหล่าอินฟลูเอนเซอร์คุยนอกรอบแล้วกัน นะขออนุญาตถามเรื่องอื่นๆกับท่านพีรพันธ์ต่อแล้วกัน ผมก็จี้ถามจี้ถามจี้ถามในหลายๆเรื่องนะครับ โดยทั้งหมดแล้วเนี่ยผมก็จะถามเรื่องบริบทที่ต้องทำงานร่วมกับเพื่อไทยนั่นแหละถามจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไป สุดท้ายในวันนั้น นะผมก็ได้ความกับตัวเองว่า ผมไม่ไว้ใจ เวลาจากวันนั้นก็มาเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้ยินการร่วมรัฐบาลการที่จะต้องแบบยกมืออะไรให้หรืออะไรต่างๆอยู่ตลอดซึ่งแน่นอนผมก็คือเป็นเหมือนทุกๆคนเลยครับ ยังไงก็ไม่ไว้ใจนะครับ ใจของผมมันรู้สึกอยู่สองอย่างฟังดีๆนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างที่ทำให้ผมเนี่ย ยึดโยงกับ รวมไทยสร้างชาติและท่านพีรพันธ์ได้ จึงทำให้ผมเอะใจแล้วอยู่ต่อไปเรื่อยๆดูท่าทีไปเรื่อยๆด้วยความที่ไม่ไว้ใจนี่แหละ ใครที่อวยจนเกินไปเนี่ยนะฮะผมเนี่ยก็จะเป็นคนทุบโต๊ะตลอดเลยนะ แล้วก็บอกตลอดเลยว่าไม่ได้ ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะครับ เราไม่ได้มาเป็น ลูกน้องใครหรือทำตามใครทั้งสิ้น เป็นอินฟลูเอนเซอร์เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยฟังเสียงของประชาชนความรู้สึกที่เราได้อยู่ในแวดวงของ พฤติกรรมที่ เป็น voter เนี่ยนะครับ และนำเสนอและบอกนะครับเพื่อให้เกิดการแก้ไขให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นตัวของเราเอง ชัดเจนมาก จากวันแรกจนถึงวันนี้ครับผมได้ข้อมูลครบ มากๆแล้วครับ ครบจนพอที่พร้อมจะบอกว่า ท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค เป็นคนที่เป็น DNA ของลุงตู่ครับ แม่เหล็กขั้วเดียวกันจะดึงดูดกันครับขั้วที่มันต่างกันมันจะผลักออกจากกัน มันก็คงจะเหมือนผมที่รู้สึกอะไรบางอย่างยึดโยงกับรวมไทยสร้างชาติและท่านพีรพันธ์อยู่ตลอดเวลาแม้เราจะไม่ไว้ใจก็ตาม สุดท้ายครับเมื่อเราเข้าใจระบบและเกมของการเมือง ภายใต้ยุทธศาสตร์ ที่สุดยอดและจีเนียส เราจะเข้าใจมันมากๆเลยครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ ระบบอะไรก็แล้วแต่ครับ ยังต้องพึ่ง ประชาชนคนไทยทุกคนครับ ระบบอะไรก็ทำงานยากครับถ้าเกิดว่าเราเรียกมาน้อยเองสงสารช่วงลุงตู่ครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบเดิมเลยนะครับ ผมรักพี่ๆน้องๆของพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนก็ตามกระจัดกระจาย เลือกพรรคใดตรงไหนก็ตามแต่เราต้องสามัคคีกันนะครับเราต้องสู้กับ10ล้านเสียงแล้วก็14ล้านเสียง สู้ได้สบายครับ ครั้งหน้าขอแลนสไลด์เลยได้ไหมครับสลิมฮะ อย่าอ่อนแอนะครับสามัคคีกันนะเลือกกันเยอะๆเราจะได้ทำตามจุดยืนเรา สู้นะครับ ผมรักลุงตู่มากๆครับ